สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่กำลังมาเบิงช่องจินตนา Channel เนาะค่ะ จินตนากะมื้อนี้วันพระค่ะ คุณผู้ชม 8 ค่ำเดือนหยังล่ะค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้ขึ้นหรือค่าแรม วันนี้วันที่ 6 8 ค่ำเดือน 4 ค่ะ คุณผู้ชม แรม 8 ค่ำเดือน 4 เนาะ เอ้ย ขึ้นซั่นดอก บอกผิด ขึ้น 8 ค่ำเดือน 4 ค่ะ คุณผู้ชม วันนี้วันพฤหัสค่ะ วันที่ 6 จินตนาลงแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 7 ค่ะ ลงก่อนมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาของปู่ 07 เซียนอ้ายนะคะ คุณผู้ชม มีของไผละ สามคนนี่ละ ปู่ 07 เซียนอ้าย กับผู้ใดเนาะ เบิ่งก่อนเด้อค่ะ อ๋อ สองเซียนค่ะ คุณผู้ชม ของพ่อเซียนเพ็งงวดนี้งดก่อนนะคะ ของอาจารย์ต้อย เพิ่นบอกว่าแนวทางมันหลุดนะคะ เพิ่นก็เลยบ่ให้มาค่ะ คุณผู้ชม ขอพักก่อนเด้อจินตนา ว่าซั่นค่ะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ค่ะพ่อที่เป็นห่วงเป็นใย FC เนาะ จากใจพ่อเลย บ่อยากให้ FC ผิดหวังค่ะ แนวทางบ่เข้าลาวก็บ่ฝืนค่ะ ก็ไปต่อค่ะ คุณผู้ชม ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ เข้ามาดูแนวทางค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ติดตามผลงานของอาจารย์แต่ละอาจารย์แต่ละเซียนเนาะค่ะ ที่ฝากแนวทางมาทางช่องจินตนา Channel ค่ะ จากการคำนวณล้วนๆ ค่ะ คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ จะค่ำแล้วค่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้ก็จะ 6 โมงแล้ว อีก 5 นาทีก็ 6 โมงเย็นนะคะ จินตนาบ่ได้เอาดอกไม้ขึ้นหิ้งพระแต่เช้าค่ะ กะเพิ่งว่างมาเฮ็ดค่ะ เพราะว่ามื้อเช้านี้ออกไปจ้างรถไถ ไถหน้าดินนะคะ คุณผู้ชม ปรับหน้าดิน จินตนาอยากขายน้ำ ขายน้ำหวาน ขายหยังซี้แหมคะ เพื่อหารายได้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า YouTube จินตนาไม่มีรายได้ เสริมสวยก็น้อยลง เพราะว่าจะได้ย้ายบ้าน จินตนาบ่มีกำลังใจค่ะ ก็เลยอยากออกไปอยู่หม่องโล่งๆ ตากแดดกะอย่ามันเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ จินตนาสับสนในตอนนี้ค่ะ ชีวิตมันมาไม่เป็นแบบนี้ ก็เลยออกไปมื้อเช้านี่ค่ะ เงินเสริมสวยได้ละค่ะ คุณผู้ชม ทำไมไม่มีรายได้แล้วทำไมไปทำได้สิว่าเนาะค่ะ ก็เสริมสวย ยืดผมได้เงินค่ะ มีเงิน 1,000 กว่าบาทก็ไปจ้างรถไถแล้วค่ะ คุณผู้ชม เอาความสุขที่อยากทำ อยากลงทุนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามีทุนหลายก็เฮ็ดส่ำนั้นค่ะ ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้น แล้วก็นอกนั้นก็จะเฮ็ดเอาเองค่ะ คุณผู้ชม จะทำเองไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะสำเร็จค่ะ อันใดมีเฮาก็ใส่ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็คงสิเป็นประมาณนั้นค่ะ ค่ะคุณผู้ชม ของปู่ 07 งวดที่ผ่านมา ของเพิ่นหลุดค่ะ งวดนี้คุณผู้ชมกะเบาๆ เด้อค่ะ คุณผู้ชมที่ตามนะคะ ไปนำกันอย่างระมัดระวังค่ะ คุณผู้ชม ไปเที่ยวลาวเดี๋ยวสิหลงทางกันเด้เนาะ ย่านหลงสนหลงทางกันค่ะ ค่อยๆ ไปค่ะ คุณผู้ชม จั่งใดก็ฮอดนะคะ ไปให้มันม่วนก็พอค่ะ อย่าไปให้มันเครียดนะคะ ไปเที่ยวลาว ต้องมีแนวติดไม้ติดมือมานำเนาะค่ะ จินตนาก็ละ เอ้ย อยากถูกรางวัลที่ 1 ให้ค่ะ อย่าได้มีบ้านอยู่คือบ้านคือเมืองเพิ่น ยูทูบก็บ่สมหวัง เฮ็ดยูทูบมาก็หวังสิมีรายได้นะคะ แต่ก็ไม่มีรายได้เลย ได้แต่อดทน ได้ตั้งแต่นั่งเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่า ยอดดูน้อยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมแชร์ไปก็จะมีคนดูนะคะ คนเบิ่งก็สิเพิ่มขึ้นค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์เนาะ ไปเบิ่งแนวทางค่ะ คุณผู้ชม เป็นแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 มีนาคม 2568 เป็นวันศุกร์ค่ะ ลาวพัฒนาวันศุกร์ของปู่ 07 แล้วก็ปู่ 07 กับผู้ใดเนาะ จินตนาลืมอีกละ ปู่ 07 กับเซียนอ้าย โอ้ยเนาะ สมองค่ะ คุณผู้ชม เอาไปเบิ่งแนวทางกันค่ะ จินตนาจ่มดนแล้ว ค่ะ แนวทางปู่ 07 วันที่ 5 ที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนาของปู่ 07 ให้วิ่ง 7 และ 8 ค่ะ 7 8 บ่มาค่ะ คุณผู้ชม 9 ตีลังกาก็ได้ค่ะ คุณผู้ชม คันมี 9 ต้องตีลังกาพร้อมเด้อค่ะ คุณผู้ชม หมุนหัวค่ะ นะคะ มันจะเป็น 60 160 อ่ะ ค่ะ คุณผู้ชม ของงวดที่ผ่านมาไม่เข้าไม่เป็นไรนะคะ คุณผู้ชม มาตามต่อของมื้อนี้ค่ะ ของวันที่ 7 มีนาคม 2568 ค่ะ ลาวพัฒนาปู่ 07 ให้วิ่ง 9 แล้วก็ 0 ค่ะ วิ่ง 9 กับ 0 บนล่างค่ะ คุณผู้ชม 9 มีด้วยการเพิ่นเน้น 0 ค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นเน้นหลัก 0 นะคะ 9 มาแต่ว่าไม่หนักแน่นเท่า 9 ไอ้เท่า 0 ค่ะ โอ้ย ออกผิดบ่ถืกขออภัยด้วยค่ะ คุณผู้ชม ปู่ 07 ให้วิ่ง 9 และ 0 แต่ว่าเน้น 0 ค่ะ จับคู่ค่ะ มีด้วยกัน 9 คู่ด้วยกัน 9 คู่มี 92 02 12 91 01 11 90 00 แล้วก็ 10 ค่ะนะคะ เอาแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ จินตนาขอกราบขอบพระคุณปู่ 07 นะคะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจนะคะ คำนวณแนวทางให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ทางช่องจินตนา Channel นะคะ ทุกๆงวดค่ะคุณผู้ชม จันทร์พุธศุกร์เจอกันกับปู่ 07 กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ ของเซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชม เซียนอ้ายวันที่ 5 ที่ผ่านมาค่ะ 7 กับ 8 เหมือนกันกับปู่เลย บ่เข้าค่ะคุณผู้ชม จับคู่ให้บ่เข้านะคะ แล้วมาตามดูงวดนี้ก็แล้วกันค่ะคุณผู้ชม มันมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เป็นธรรมดาของการคำนวณนะคะ ไม่มีใครการันตีได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ วันที่ 7 มีนาคม 2568 ค่ะ เซียนอ้ายให้วิ่ง 7 และ 8 เอ๊ะ ชนกันหลายๆ 7 และ 8 7 และ 8 8 และ 7 นี่แหละค่ะคุณผู้ชม เลขติด 7 กับ 8 มี 2 3 5 จับคู่ค่ะ มีด้วยกัน 6 คู่ ไปกลับบนล่าง 2 ตัวค่ะ 2 ตัวไปกลับบนล่าง 82 72 83 73 85 แล้วก็ 76 ค่ะ เอาค่ะ แนวทางลาวพัฒนาวันที่ 7 ค่ะ ประกบคู่กันเลยค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอพร้อมๆกันนะคะ ปู่ 07 แล้วก็เซียนอ้ายค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ คุณผู้ชมที่กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับจินตนา Channel ตลอดมาค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูช่องจินตนา Channel จงรวยๆกันทุกคนนะคะ มีความสุขกันทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ